สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะเดี๋ยวเราจะมาเดินตลาดที่หน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้ากันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อสักครู่เราก็ไปเดินที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้ามาแล้วไง เราก็เลยแบบว่ามาเดินเล่นที่ด้านหน้านี้อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อ นี่เป็นร้านตัดผม อ๋อนี่เป็นร้านตัดผมหมดเลยเหรอ อ๋อทำสีตัดผมอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวไปเดินดู ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อ ร้านกางเกงขาสั้นนะครับ เกงช้าง มีอยู่ทุกที่เนาะกางเกงช้างแบบกางเกงขาสั้นเกงช้างอะไรเงี้ย อ๋อ เครื่องประดับ อ๋อทางนี้เป็นเคสมือถือ โอ้เมเจอร์ เดี๋ยวนี่เคสมือถือเยอะแยะเลยอะ หรือมันจะมีรุ่นของเราไหมอะ ไปลองดูอันนี้ร้านถุงเท้า เดินดูด้านในก่อนดีกว่าเนาะ ด้านในสุดนี่แหละว่า เป็นอย่างไรไปดูทีละช่องทีละช่อง ส่วนมาก เป็น ร้านเสื้อผ้าเยอะนะ เป็นร้านเสื้อผ้าซะมากกว่าเฮ้ยมีเสื้อยืด130 บาท เสื้อ oversize ทุกคน เสื้อยืดน่ารักมากเลย เต็มเลยอ่ะ เฮ้ยเสื้อหมี <laughs> เสื้อหมี น้องหมี เสื้อตัวละ130อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูฝั่งทางนี้นะ นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้าหมดเลย เสื้อผ้าของคุณผู้หญิง อ๋อยาวมาถึงฝั่งนี้ อ๋อ ในนี้มีท็อปด้วยเหรอ ท็อป Market ด้วยอ่ะ ประมาณนี้ อ๋อถ้าสุดทางนี้ก็เฮ้ยมีหนุนมีร้านรองเท้าด้วย คือตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นนะครับเขาก็เริ่มมาตั้งแล้ว100 บาทรองเท้าเยอะมากเลย100 100 100เนี่ยมุมนี้ก็จะมีแบบของกินอยู่ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะไปอีกโซน อุ้ยทุเรียน ทุเรียนอุ้ยซื้อทุเรียนมานั่งกินไหมคน ทุเรียนมีทุเรียนด้วยโลละ150 บาทนะครับ คือมากินไกลมาก นี่โอ้ย160ไม่ใช่105 106 160ขนม15 บาท อ๋อเดี๋ยวลองเดิน โอ้ อันนี้ครัวผัดไทยโบราณนะครับ ขนมจีนโอ้ยกินขนมจีนหอมมากเลย ขนมจีน ร้านขนม ขนม20 บาท ร้านน้ำ ไป เดี๋ยวลองเดินดูก่อน โอ้ทุกอย่าง10 บาทเนี่ย10 บาท ชุดละ10 บาท10 บาทอันนั้นก็ขนมขนมขนม ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นข้างบนก่อนเดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าก่อนเพราะว่ามันจะมีแบบโซน เนี่ยโซนเสื้อผ้าโซน ของกิน อ๋อ ชุดนอน ชุดช้างเอาแล้วไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ เอาไม่ได้ เอา เดี๋ยวต้องเดินทะลุซอยฝั่งทางนี้ไปกัน อ๋อนี่ไง มาทางนี้ได้ กางเกง อ๋อ เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามใส่ไปแบบทะเลอะไรเงี้ยเนาะ สบายๆไป อ๋อนี่ไงนี่ซอย ถัดไป อ๋อเขาจะเน้นเป็นแบบเสื้อผ้าเยอะนะที่นี่เป็นตลาดเสื้อผ้าตลาดของกินอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ไม่ได้เท่ากับ ทางฝั่งทางนู้นไง มันจะมีหลายๆตลาดแต่ละตลาดก็จะ เน้นไม่เหมือนกันนะที่นี่ จะเน้นเป็น เสื้อผ้าเฮ้ย เสื้อ อ๋อนี่เมื่อสักครู่เรามาแล้วฝั่งทางนี้ กางเกงเสื้อผ้า พาดูนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นแบบตลาด เล็กๆนะครับเฮ้ยนี่ โอ้ อาหาร เนี่ยโซนด้านหน้าจะเป็นอาหารนะครับโซนด้านในก็จะเป็น โซนเสื้อผ้า เนี่ยที่เราเดิน ตรงนี้เป็นจุดรอรถ เดี๋ยวเราก็จะรอรถรอรถกระป๋อสีเขียวนะครับ8 บาทไปที่อุ้ย ขนมไข่เต่าไปที่MRT เนาะ บางยี่ขัน เฮ้ยกินอันนี้ดีกว่าเนี่ยขนมไข่เต่านะกินอ่ะ ขนมไข่เต่า อ่ะไปดูด้านนี้ อ๋อส้มตำปอเปี๊ยะวุ้นเส้น ข้าวปลาแกะข้าวปลาทูเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกุ้ยช่ายหมูน้ำพริก เดี๋ยวไปเดินดูก่อนนะว่า มีอะไรน่าสนใจวิ่งน้ำมะพร้าวปั่นนี่ น้ำมะพร้าวปั่นทุกคน ก็น่าจะ ประมาณนี้นะเพราะว่า เดี๋ยว เราไปลงรถไฟฟ้าตรงบางยี่ขันน่ะตรงนั้นก็จะมีตลาดอีกตลาดหนึ่งเป็นตลาดตอนเย็นนะ เพราะว่าตอนนี้เรากินข้าวมาแล้วเราก็ว่าจะไปกินขนมซื้อน้ำซื้ออะไรกินที่ตลาด อยู่ตรงรถไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตลาดอยู่ด้านหน้าของห้างเมเจอร์นะครับเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับถ้าใครสนใจก็มาช่วงประมาณ 6 โมงเย็นได้นะที่เรามา ของกินเยอะมาก